Songsakarn นานา ลื ยา เมื่อ ใหญ่แม่ งสามโป จะโอ ยนอ ลองพอที่ผาสาทศพแม่นายเล็กเตอร์สั่งมาน้อยอกและมองใจ กันว่าหันปราสาทแม่ยามใดน้ำตามาถึงลูกจะไหลปังลงอา สั่งมาเว วา เอ็นดูแม่เจ้าหนอโอ้ ของดวง จันทรา แม่เจ้าคนสวย มา อินพรหมตันตาวในโลกต่างโปง ตั้งอินต่างพร้อมยมราชเจ้าขอมาหอบเอาดวงวิญญาณแม่ได้ขึ้นบนสวงสวรรค์บัดเดียว นี้เล่า เข้าสู่มหาเนลาปาน เน ครับในนามครอบครัวจันทรสุรินทร์ในนามพี่น้องชาวจังหวัดลำปางก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านกรุณาได้ให้เกียรติมานครลำปางได้มาเป็นประธานประกอบพิธีงานพระราชทานเพลิงศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงและขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพในนามของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยถึงกรุงเทพมหานคร ในนามครอบครัวจันทรสุรินทร์กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ ครับในนามของครอบครัวจันทรสุรินทร์ต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาครัฐภาคเอกชนภาคประชา